ช่วงลดน้ำหนักตะบะแตกในมื้อเย็นนะคะ แก้แบบนี้นะคะ วันนี้พี่นุ่นมี สี่ เคล็ดลับมาให้ทุกคนเอาไปใช้นะคะ ข้อแรกคือเรื่องของการ หนึ่ง ห้ามทุบตีตัวเองนะพี่นุ่นบอกเลยว่าเมื่อคุณได้ทำอะไรผิดพลาดไปแล้ว หรือทำทุกอย่างไปด้วยความสุขแล้ว เสร็จสิ้นไปแล้วขอให้ขอบคุณที่ได้ทำขอบคุณที่ได้เสพขอบคุณที่ได้กินของอร่อย และให้ผ่านมันไปแบบรวดเร็วนะคะ ข้อที่สองนะคะ คุณจัดลำดับการกินของเช้าวันรุ่งขึ้นใหม่นะคะ ข้อแรกคุณต้องหยิบอย่างแรกคือโปรตีนนะคะ เพราะว่าโปรตีนจะทำให้คุณเนี่ย ทั้งวันคุณจะอิ่มนานขึ้นกินน้อยลงและลดช่วงเวลาในการหิวของคุณนะคะ ให้เหลือแค่กินเป็นมื้อๆไม่ไปกินจุกจิกนะโอเคไหมแล้วข้อที่สามคือถ้าคนออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณออกกำลังกายแบบลักษณะ เบาสลับหนักนะคะ เช่นคนเดินอยู่แล้ว ก็เดินให้เร็วขึ้นซิหรือวิ่งเหยาะๆเพื่อที่หลอกร่างกายให้ใช้ออกซิเจนมากขึ้น เพราะเราต้องการผลหลังจากการออกกำลังกายคือทำให้คุณมี after burn effect หรือการเผาผลาญหลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จสิ้นแล้วยังเผาผลาญต่อไปอีก สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยให้คุณเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ คือสำคัญมากเลยพี่นุ่นอยากชักชวนให้ทุกคนนะคะ ลองย้อนกลับไปดูว่าวันนั้นที่มื้อเย็นเราตะบะแตกที่มื้อเย็นเรากินเยอะ เกิดจากสาเหตุอะไร ลองทบทวนดูนะคะว่าเอ๊ะ เรากินโปรตีนน้อยเกินไปหรือเปล่า หรือเรากินแป้งมากเกินไปหรือเปล่า เลยไปกระตุ้นทำให้ร่างกายเราต้องการอาหารอยู่ตลอดเวลา เพราะเนื่องจากว่าเรากินสารอาหารไม่ครบนะคะ โดยเฉพาะโปรตีนนะ ลองสำรวจกันดู สี่ ข้อพี่นุ่นสรุปให้นะคะ ข้อแรกคือคุณต้องให้อภัยตัวเอง คุณอย่าไปโทษตัวเองหรือทุบตีตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ได้ทำในสิ่งสิ่งนั้นไปแล้วนะ ข้อที่สองคือเรื่องของการจัดลำดับการกินของเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ เพราะเราต้องการเอาโปรตีนเข้าไปก่อน เพื่อที่จะทำให้ระหว่างวันคุณหิวน้อยลง ลดการกินจุกจิกลงนะคะ แล้วข้อที่สาม การออกกำลังกายแบบเบาสลับหนักนะ เพื่อที่จะหลอกร่างกายให้ใช้ออกซิเจนมากขึ้น เพิ่มการเผาผลาญพลังงานมากขึ้นนะคะ หลังจากคุณออกกำลังกายเสร็จสิ้นแล้ว และข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมาก ทบทวนหน่อยว่าวันนั้นเรากินโปรตีนน้อยเกินไปไหม หรือเรากินแป้งมากเกินไปไหม เพื่อที่จะรู้ตัวเองแล้วควบคุมตัวเองในวันรุ่งขึ้นนะคะ โอเค ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะ ฝากแชร์ไปบอกคนที่กำลังคุมน้ำหนัก คนที่กำลังตะบะแตกอยู่ จะได้ก้าวไปข้างหน้าในพร้อมๆกัน และมีวิธีการแก้ในสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วแบบสบายๆ วันนี้พี่นุ่นไปก่อน บ๊ายบาย